การรักษาเลเซอร์ที่เนี่ยค่ะแตกต่างจากที่เดิมมาก เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่รักษาเลย สวัสดีค่ะ อุค่ะ ที่มา BSL Clinic อะค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องฝ้ากับกระแดดค่ะ ก็จะเป็นตรงบริเวณโหนกแก้ม แล้วก็บริเวณตรงใต้ตา คือเราเป็นแบบไม่รู้ตัวเลย รู้ตัวอีกทีนึงก็ตอนที่เพื่อนทัก แล้วก็ส่องกระจก เอ๊ะ มันชัดเจนขึ้นแบบ ชัดจนเราตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยากรักษาเพราะว่าเราอะขาดความมั่นใจในการที่จะคุยกับลูกค้า เรากำลังงงว่าเขากำลังมองตาหรือว่ามองที่ฝ้ากระแดดของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันอยู่ตรงบริเวณใต้ตาเรา ก็เลยต้องหาทางรักษา คือเคยไปแบบรักษาที่อื่นมาแล้วก็ไม่หาย หลังจากที่รักษาฝ้ากระกับทาง BSL Clinic นะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าสว่างกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ แล้วก็จุดที่เคยเป็นรอยใหญ่ๆ มันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเจน หน้าของเราตอนปัจจุบันนี้คือไม่คิดว่าหน้าเราจะได้ดีถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรักษากับเงินที่เสียไปจริงๆค่ะ การรักษาเลเซอร์ที่เนี่ยค่ะแตกต่างจากที่เดิมมาก มาที่นี่ก็รู้สึกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่รักษาเลย ก็คือฝ้ากระจางลงได้อย่างชัดเจน ฝากถึงคนที่รักษาฝ้ากระที่ไหนไม่หายนะคะ มาที่ BSL Clinic ค่ะ ฝ้าจางลงได้อย่างชัดเจนเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ ฝ้าจบที่ BSL Clinic ค่ะ